มาต่อในช่วงนี้ครับช่วงสุดท้ายของเม้าส์มันส์คันปากครับใครสนใจลงโฆษณากับรายการของเราครับเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วอย่าช้าครับคุณลูกค้าทั้งหลายเจ้าของแบรนด์เนี่ยจะมาวางด้านหน้าอยากจะมาให้เรา tie-in แบบสับๆเลิศๆนะครับอย่าช้าเลยเบอร์นี้ 0900899995 โทรได้ 24 ชั่วโมงของจริงนะไม่เชื่อลองโทรเลย 0900899995 นะครับชาวเน็ตแห่โยงรักเป็นพิษหลังเบลล่าผอมซูบลงตอนแรกนั้นนั่งอ่านเอ๊ะทำไมคุณเบลล่าถึงผอมลงทำไม หรือว่าก่อนหน้านี้เขาอ้วนขึ้นหนอหรือว่าเขาเกิดเป็นโรคอะไรก็หรือเปล่าหรือว่าอยากจะผอมเพราะด้วยจุดประสงค์อะไรวันนี้ไปดูกันนิดหนึ่งครับเพราะชาวเน็ตดูแล้วเบลล่าทำไมผอมลงจ้าช่วงหลังๆมานี้เนี่ยนางเอกสาวคนดังอย่างเบลล่ารานีแคมเปญครับดูผอมซูบลงไปจนแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้ว่าเพราะทำงานหนักหรือว่ารักเป็นพิษกันแน่นะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้เบลล่าก็ต้องออกมาอธิบายย้ำชัดเจนว่าผอมลงเพราะอะไรผอมลงเพราะว่าต้องใช้หุ่นในการทำงาน จบนะ จบ เพราะถ้าอ้วนเป็นนางเอกแล้วอ้วนก็ ไม่เดี๋ยวก็จะไม่ดังนะฮะฉะนั้นถ้าเป็นแม่เต๋าอยู่แม่เต๋าก็บอกว่าต้องผอมตัวต้องนิดเดียวนะฮะตัวเท่ากับตะเกียบเดินได้ เห็นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นในหน้าจอไหมเห็นจอผอมแบบเนี้ยนะตัวจริงผอมกว่านี้นะเพราะถ้าอยู่ในจอมันจะขยายเพิ่มไปอีกกี่นิ้วไม่รู้ที่แม่เคยพูดอ่ะมันจะทำให้ตัวใหญ่เพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเบลล่าเองเนี่ยต้องทำงานที่ต้องใช้หุ่นนะครับเลยต้องดูแลกันหน่อยไม่ได้ลดเยอะมากถ้าเป็นตัวเลขก็ประมาณโล2โลจริงๆก็ไม่ได้ผอมมากก็ยังมีแก้มอยู่ถามว่ามีคนทักว่าผอมเนี่ยความจริงแล้วอ่ะถ้าเป็นสิ่งที่เรามั่นใจเบลว่ามันก็โอเคแล้วถามว่าจะมีโปรเจกต์อะไรก็มีหลายงานที่ติดต่อเข้ามาครับคนที่ทำงานด้วยกันทุกคนก็จะบอกว่าห้ามลดลงไปมากกว่านี้แล้วนะสาวเบลนะฮะถ้ามันจะดูแห้งไปเลยสาวเบลบอกยืนยันว่าผอมแบบนี้สุขภาพดีค่ะ <laughs> นึกว่าจะโฆษณาไปแล้วนะฮะส่วนเรื่องของหัวใจตอนนี้นะครับยังไม่มีเลยนะฮะไม่ได้เฉานะจ๊ะใครบอกว่าเป็นพิษรักทำให้ผอมลงเบลล่าบอกไม่จริงแต่มันก็ไม่ได้มีเวลาที่จะไปหาขนาดนั้นตอนนี้กลายมาเป็นเรื่องรองไปแล้วเรื่องความรักเรื่องรักคือเรื่องงานทุกอย่างตอนนี้มันโอเคแล้วถามว่าใช้คำว่าปลงได้ไหมมันก็ได้นะแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ได้โฟกัสแล้วกันแบบว่าเมื่อไหร่แบบนั้นแบบนี้ปล่อยไปก่อนทำงานเอาเงินก่อนจ้าสาวเบลอันนี้คิดดีนะครับไม่ได้รอคอยว่าใครจะเข้ามาตอนนี้ชินกับความโสดแล้วก็สบายๆทำอะไรก็ ดีได้นอนกี่โมงก็ได้ยอมรับว่ามีเพื่อนๆแนะนำนะครับ ให้หนุ่มๆมาขายขนมจีบบ้างแต่สาวเบลล่าก็บอกว่า เบรกก่อนนะฮะขอทำงานดีกว่านี่ตอนนี้เนี่ยกำลังกลับมาแล้วรับงานก่อนเนาะหนังก็ประสบความสำเร็จไปดีบุพเพเดี๋ยวจะมีพรหมลิขิตนะปลายปีนะฮะเราจะได้เห็นผลงานกัน ทางช่อง 3 นะครับก็เป็นผลงานแล้วก็อีเวนต์ก็ต้องออกเยอะอยู่แล้วเพราะผลงานแน่นขนาดนี้นะฮะสวยๆนะฮะเอาเป็นว่าทำงานเก็บเงินไปก่อนส่วนเรื่องของความรักถ้ามันมีมาดีจริงๆเนี่ยเข้ามาเองไม่ต้องขวนขวายนะเชื่อโอมสาวเบลล่าเพราะสวยขนาดนี้ใครๆก็อยากจะได้เป็นเจ้าของอย่างแน่นอนแต่ต้องเลือกดีๆแต่แม่ก็บอกเสมอว่าคนที่เข้ามาคงไม่ได้จะเป็นพระเอกแล้วล่ะนะครับคงจะเป็นไฮโซ เป็นเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านแสนล้านล้านล้านเนี่ยก็จะแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าไม่ได้ป่วยนะครับแล้วก็ไม่ได้พิษรักทำให้เฉาผอมขนาดนั้นลดเพื่องานจ้าสาวเบลล่าฝากบอกมานะจ้าส่วนอีกคนหนึ่งครับคนนี้สวยอยู่แล้วนะครับสวยระดับ ประเทศระดับเอเชียตอนนี้เป็นระดับโลกไปแล้วดังมากๆเลยสำหรับลิซ่า BLACKPINK ครับเปิดใจครั้งแรกหลังคว้ารางวัลระดับโลก Best K-pop นั่นเองนะครับเกิดการที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งเป็นการเปิดประวัติศาสตร์นะฮะหน้าใหม่ก็ว่าได้สำหรับลิซ่าลลิสามโนบาลสมาชิกนะฮะที่โด่งดังตอนนี้คือ BLACKPINK ครับล่าสุดเธอเพิ่งไปคว้ารางวัลสาขา Best K-pop ในงาน 2022 MTV Video Music Awards นะฮะหรือว่า VMAs นะฮะที่ถูกจัดขึ้นที่นะฮะสหรัฐอเมริการัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับสาวลิซ่าเองยังคงเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกในประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเข้าชิงด้วยโอ้โหนะฮะได้รับรางวัลไปครองเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับล่าสุดเลยนะฮะเมื่อวานนี้สาวลิซ่าครับเปิดใจครั้งแรกหลังจากเธอได้รับรางวัลบอกว่าโดยโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความบน IG ส่วนตัวมียอดผู้ติดตามกว่า 81.5 ล้านคนครับโคตรเยอะเลยนะฮะเป็นภาพที่เธออยู่ในงานภาพนี้ครับหลังจากที่รับรางวัลก่อนที่เธอทิ้งข้อความเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้บอกว่า ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ทุกคนมีให้หนูนะคะเป็นเกียรติมากๆเป็นรางวัลที่หนูเนี่ยเชื่อว่ามีคุณค่าทางใจทั้งสำหรับหนูแล้วก็กับบลิงด้วยท่ามกลางคอมเมนต์แล้วก็แฟนๆที่เข้ามากดไลค์ให้กับโพสต์นี้มากกว่า6 ล้านครั้งกันเลยทีเดียวโอ้โหก็ล้านไลค์อะนะฮะไม่ใช่ครั้งสิมันไม่ได้เป็นวิดีโอนะฮะงานนี้ถือว่าปัง แบบปังมากๆปังจนแบบฉุดไม่อยู่แล้วก็จะต้องปังไปมากกว่านี้ต้องยอมรับว่า เธอค่อนข้างนะครับมี อิทธิพลนะฮะในเรื่องของสื่อและหนึ่ง เคป๊อปไม่ต้องพูดถึง เพลงก็ไม่ต้องพูดถึงอีกอันหนึ่งที่มีอิทธิพลมากๆคือเรื่องของ วงการของแฟชั่นนะฮะแฟชั่นเธอกำลังมีอิทธิพลมากๆเลยนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ ไลฟ์สไตล์นะครับไลฟ์สไตล์ของเธอก็เป็นอิทธิพลเหมือนกันไม่ว่าเธอจะหยิบจับไม่ใช่แฟชั่นนะเป็นไลฟ์สไตล์ของเธอหมายว่าเธอทำอะไรหยิบจับโน่นเนี่ยเป็นการทำอะไรที่วิถีที่ง่ายง่ายใครก็ทำได้แต่กลับกลายว่าดังขึ้นมาก็จะเป็นแบบ mass ขึ้นมาแบบทันทีเลยฉะนั้นเธอเป็นอีกหนึ่งผู้หญิงนะฮะเป็นศิลปินหญิงละกันที่ทำให้อิทธิพลบนโลกใบนี้เคลื่อนไหวทำหยิบจับอะไรก็เป็นกระแสได้รับความแบบว่านิยมไปหมดเลยสำหรับสาวลิซ่าภูมิใจจังเลยสาวคนไทยโด่งดังระดับนี้ได้เราต้องให้กำลังใจสู้ๆต่อไปนะฮะ เพลงล่าสุดไง Pink Venom เนี่ยที่ออกมาใช่ไหมโอ้ โหดีดีนะครับ MV ก็ดีมากเลย ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับ แต่เหตุไฉนใดเล่าคุณผู้ชมนะฮะมันดังขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้โหประหลอดแตกขนาดนี้เราไม่ต้องพูดถึงค่าตัวนะ ค่าตัวงานหนึ่งสาวลิซ่าเนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงว่ากี่หลักอะเกินความคาดหมายจริง ๆ นะครับ เธอเองก็มีกระแสมาตลอดครับ และก็มีประเด็นที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ชื่อผู้ใช้ Facebook บอกว่าก้าวกระบี่เดียวดายนะฮะก้าวกระบี่เดียวดายนี่การโพสต์ข้อความบอกโถ เอ็นดูมากเลยหนูเพิ่งได้รางวัลยิ่งใหญ่มาเนี่ยทางค่ายเขาไม่ดูแลหนูกันเลยเหรอลูก เพราะทำไมครับ เป็นภาพที่เจ้าตัวได้นำโพสต์เนี่ยบอกว่าเป็นแชท Facebook ละกันนี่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 ให้ดูเลยครับ ไม่ต้องอ่านเยอะบอกว่าสวัสดีค่ะ อันนี้คือหลังจากรับงานรางวัลด้วยนะ สวัสดีค่ะลิซ่าเองนะ หนูยังมีเพลงที่ยังไม่ได้ปล่อยค่ะ เพราะว่าหนูยังค้างค่าทำเพลงไว้ หนูอยากให้ช่วยสัก300 300 โอนมาที่ True Wallet ได้ไหมคะ บอกโอ้โห คนนั้นก็เลยบอก เฮ้ยลิซ่าทักมาเลยเหรอ ตัวจริงปะเนี่ย ตัวจริงค่ะ พี่จีซูก็อยู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่มีตังค่ะ อันนี้ไม่ใช่ลิซ่านะฮะ อันนี้ก็คือพวกมิจฉาชีพนั่นเองนะคะ ที่ปลอมตัวเป็นลิซ่าแหมได้รับรางวัล ของระดับโลกขนาดนั้นนะครับ แต่เพลง ค่าทำเพลงค้างเขาไว้ 300 <laughs> อันนี้เอ็นดูมากนะครับ อันนี้ก็เราเห็นกันทั่วไปนะครับ อย่าไปโอนนะ บางคนก็โอ้ยลิซ่าทักมาเองเลย ไปดูยอดผู้ติดตาม ผู้ติดตามพวกกันนี้ใช้ภาพเหมือนชื่อเหมือน แต่ผู้ติดตามอยู่แค่ 43 คนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะครับ ต้องไปดูเขาหลักเป็น 10 ล้านร้อยล้านนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะ พวกมิจฉาชีพเนี่ยชอบปลอมตัวเป็นศิลปินหลอกเงิน อันนี้ไม่ได้เป็นศิลปินนะ ถ้าทำตัวแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าขอทานนะฮะ อย่าไปทำมันไม่ดี ถ้าเขาฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ยติดคุกหัวโตเลย ฉ้อโกง แล้วก็หลอกลวงนะครับ ไม่ได้นะฮะ อ่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมครับสำหรับเม้าส์มันส์คันปากอย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube Big Bear Channel ด้วย แล้วก็มีไฮไลท์เด็ดๆครับที่ TikTok Big Bear Channel Facebook Instagram กดไลค์กด Follow กันได้นะครับ แล้วก็ใครสนใจอยากจะลงโฆษณาวางโฆษณาในช่วงนี้ อย่าพลาดครับโทรเลยเบอร์นี้ 0900899995 นะครับวันนี้โอเมกภพลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่น่าจะกลับมาแล้วกับเม้าส์มันส์คันปากห้ามพลาดลาไปก่อนนะฮะเป็นกำลังใจให้โอมด้วยคอมเมนต์คุยกันได้นะจ๊ะและจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ